มีพี่น้องร่วมสำนักสถานที่แห่งหนึ่ง ได้ร่ำเรียนวิชาไสยเวท เรียนมานานหลายปี จนกระทั่งได้สำเร็จวิชาขั้นสูงสุด ศิษย์พี่และศิษย์น้องได้มีความเห็นว่า เราทั้งสองได้ถึงเวลานำวิชาที่ได้ร่ำเรียนมานั้น ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ จึงได้ตัดสินใจลาพระอาจารย์
ลาก่อนครับ พระอาจารย์
ศิษย์พี่และศิษย์น้องได้ตกลงคุยกันแล้วว่าจะขอแยกกันเดินทางไปตามทางของตัวเอง
ศิษย์น้องเธอเรียนจบแล้วเธอจะไปไหนต่อ ศิษย์น้องน่าจะไปช่วยเหลือผู้คน ศิษย์น้องจะเดินไปทางทิศเหนือและศิษย์พี่จะเดินไปทางทิศใต้ โอเคเราแยกกันตรงนี้เลย โอ้ยร้อนจังเลยในป่านี้ก็ร้อนเลยอ่ะ แดดก็ร้อนจัง เฮ้ยเดินมาตั้งไกลร้อนมากเลยนั่งพักนี้ก่อนด้วยกัน
ศิษย์น้องได้รู้สึกเหนื่อยล้ากับการเดินทาง จึงหาที่พัก ระหว่างพักนั้นศิษย์น้องได้ยินเสียงบางอย่าง และได้พบกับปีศาจตนหนึ่ง ศิษย์น้องจึงอยากใช้วิชาที่ได้ร่ำเรียนมานั้น จัดการปีศาจตนนี้
เฮ้ยเสียงอะไรอะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เต้าอยากตรงนี้ใช่ไหม
ส่วนทางด้านศิษย์พี่นั้นไม่ต่างกัน มีโครงกระดูกร่างใหญ่ ยืนขวางทางศิษย์พี่ ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้
เฮ้ยปีศาจมาขวางทางเราอีกแล้ว คือจะลองดีเหรอ เฮ้ยมันไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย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 อะไรมานะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เจ็บขาจังเลยทำไมรู้วิชาเราไม่เก่งเลยอ่ะ
ศิษย์พี่ไม่สามารถจัดการปีศาจตนนั้นได้ เนื่องจากการเรียนของศิษย์พี่นั้นได้ด้อยกว่าศิษย์น้องเป็นอย่างมาก จึงทำให้พลังอ่อนแอเกินกว่าจะล้มปีศาจนั้นได้ ระหว่างทันใดนั้นเองมีผู้หญิงคนหนึ่งได้ชวนศิษย์พี่ไปเรียนวิชากับตน ซึ่งเป็นวิชามนต์ดำ
เจ้ากำลังจะไปไหน
ข้าเพิ่งไปสู้กับปีศาจมา ข้าสู้ไม่ได้
ไปเรียนวิชากับข้าไหมล่ะ
ได้สิ เดี๋ยวเราไปกันเลย
เมื่อศิษย์พี่ได้สำเร็จวิชามนต์ดำแล้ว จึงได้ล่ำลาอาจารย์ และสะสมความแค้น เพื่อจะเอาชนะปีศาจที่เคยชนะตนในคราวที่แล้ว
คุณอาจารย์ข้าไปแล้ว
โชคดีศิษย์เดินทางปลอดภัย
ปีศาจอยู่ไหน ออกมาให้ฉันฆ่าซะดีๆฮ่าฮ่าเป็นไงเจ้าปีศาจ
หลังจากพลังมนต์ดำกับพลังไสยเวทได้รวมตัวกัน ทำให้ศิษย์พี่จัดการปีศาจได้อย่างง่ายดาย จากนั้นศิษย์พี่ได้เดินทางต่อและได้เจอศิษย์น้อง ทั้งคู่ได้กอดกัน แต่ในใจศิษย์พี่นั้นได้มั่นใจในวิชาของตนเอง จึงคิดอยากจะกำจัดศิษย์น้อง เพื่อให้ตนเองได้เป็นผู้มีอำนาจเพียงคนเดียว จึงหลอกศิษย์น้องเพื่อจะประลองวิชากัน
เฮ้ย เสร็จพี่ เอ้าศิษย์น้อง ศิษย์น้อง คุกศิษย์น้อง เราไม่เคยมาประลองกัน เดี๋ยวเรามาประลองกันไหม ลองดูก็ได้ศิษย์พี่